สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่จ้า รายการสยามปันสุข
หัวใจพร้อมให้
และแบ่งปันและไม่ลืม รู้รักสามัคคี วันนี้วันขึ้นปีใหม่
เอ้ยลุง
วันนี้วันขึ้นปีใหม่
อะไรบ้างอ่ะวันขึ้นปีใหม่อ่ะ
วันขึ้นปีใหม่เนี่ยนะ
เออ
ก่อนถึงเช้าเนี่ยนะ
เออ
อ๋อไปเช้านี่นึกออกแล้วโอ้ยคนแก่ที่ลืม
ทำอะไรทำอะไร
ไปทำบุญตักบาตรกับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณอลงกต
เอ้าเหรอแล้วทำอะไรอีก
แล้วเสร็จเรียบร้อยสายๆก็ฟังธรรมะนิดนึง
ฟังธรรมะแล้วทำอะไรอีกลุงชิน
แล้วทำอะไรอีก
เออ
ใส่บาตรกับหลวงพ่อ
เออ
ฟังธรรมะ
ใช่
อ๋อเอาของไปแจกเด็กๆทำทานทำบุญ
เอาของไปแจกเด็กๆ ทำบุญทำทาน
ทำบุญแล้วก็ทำทานทำทานแล้วทำบุญ
อะไรทำอะไรอีก
แล้วก็โอ้โหวันหนึ่งเยอะทำอะไรนักหนาพี่นุชเอางี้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 
เออ
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลืมอวยพรก่อน
เออ
ปีใหม่ก็ขอให้มีความสุข รวยรวยเฮงเฮงสมความปรารถนาสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ และเป็นคนดีกันทุกคนเลยและวันนี้มีสาระอะไรดีๆในรายการ
ใช่
เดี๋ยวตามลุงชินไปเลย เดี๋ยวพาไปดูว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง
โอ้โหเยอะแยะเลยค่ะท่านผู้ชม
สำหรับวันขึ้นปีใหม่ เพื่อให้เป็นมงคลวันเริ่มต้นวันแรกของปี ชาวพุทธก็มักจะพากันไปทำบุญตักบาตรที่วัดใกล้บ้านสำหรับปีนี้หลวงพ่อท่านเจ้าคุณอรงกตหรือหลวงพ่อวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรี ท่านก็มาร่วมกิจกรรมตักบาตรในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ด้วย การทำบุญกับพระ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เราได้ไหว้พระ พระนะท่านก็ให้พร ซึ่งพรจากพระสงฆ์ถือเป็นมงคลที่ดีทุกประการล่ะครับ ยิ่งถ้าวันนี้พาครอบครัวพาลูกพาหลานมาทำบุญด้วยแล้วก็ต้องเรียกว่า <laughs> เป็นการสร้างกุศลให้เกิดมงคลกันทั้งบ้าน ตักบาตรเสร็จ พระท่านก็ให้พร หลังจากรับพรจากพระแล้วเด็กก็พากันไปขอพรจากผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็ให้พรเด็ก ทุกคนก็จะมีความอิ่มเอมใจ สุขกายสุขใจไปพร้อมๆกันทั้งครอบครัวล่ะครับ ลุงชินเนี่ยนะ แม่เห็นภาพแล้วก็แสนจะอิ่มใจ ที่เห็นพวกเราพากันสืบทอดประเพณีปีใหม่ไทยกันอย่างสุขใจ
ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชน และลูกหลานทุกๆคน วันนี้วันดีปีใหม่ หลายคนก็ไม่ได้อยู่บ้าน เพราะก่อนปีใหม่ก็เดินทางไปท่องเที่ยวกันไปพักผ่อนกัน แต่หลายคนก็คงไม่มีโอกาส เพราะว่าไม่มีความพร้อม ทั้งที่อยากไปก็อาจจะไปไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น บางคนที่คุณพ่อคุณแม่เจ็บป่วยอยู่ ก็ต้องดูแลท่าน เมื่อแต่วันนี้เองก็ตามนะ บางคนปีใหม่ก็ไม่ได้มีความสุขอย่างที่หวัง วันนี้เช้าวันนี้อาจจะต้องรีบพาคุณแม่ไปโรงพยาบาล เพราะเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นเนี่ย ก็ไม่มีใครที่จะไปควบคุมได้ บทเราจะเจ็บป่วยบางครั้งก็เป็นแบบกระทันหัน ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจ และบางคนก็อาจจะไม่มีความพร้อมในเรื่องของเงินทอง เวลาจะพาแม่ไปโรงพยาบาล พาพ่อไปโรงพยาบาล ก็จะลำบากแหละ บางคน ที่ไปเที่ยวไหนไม่ได้ ก็เพราะว่าต้องทำหน้าที่ ยกตัวอย่างเช่น ตำรวจจราจรนะ ทุกปี หลวงพ่อก็จะพูดถึงตำรวจจราจร เพราะว่าปีใหม่คนอื่นครอบครัวอื่นได้ไปเที่ยว แต่คนที่เป็นจราจรต้องทำหน้าที่ คอย อำนวยความสะดวก ให้รถที่เดินทางนั้น ไปได้ด้วยความ เรียบร้อยปลอดภัย และทุกปีในช่วงปีใหม่นี้เนี่ยหลวงพ่อก็จะมี ของขวัญ เป็นจำนวนมากนะที่ให้เด็กๆ เอาไปมอบให้กับคนที่ทำงานในช่วงวันปีใหม่
แถวต้อนรับจากเด็กๆที่ใส่ชุดกะเหรี่ยงนะครับ ผ่านเข้าไปได้เลยนะครับ
เอ้คุณคุณนะคนเนี้ย
คุณคุณ
ที่ใจฟ้า
เหมือน
หลาน
เออ
หลานหลานสาว
ลูกพี่สาวลูกพี่ชายนี่มา
ใช่ลูกพี่สาวพี่ชาย
เอ้ยนี่เครือญาติเนี่ยเอาเครือญาติมาออกโทรทัศน์เหรอ
ไม่ใช่ดูผิวสิคะ
เอาญาติญาติกันไม่ใช่เหรอ
เออ ญาติกัน
อ๋อเดี๋ยวไปอยู่บนฟ้า
ญาติที่นับถือ
นางฟ้าเหมือนกัน
อ่านี่ใจดีมากเอาขนมมาแจกเด็กๆมาแจกน้อง
วันนี้วันนี้หนูมาทำอะไรคะลูก
วันนี้หนูมาแจกทางให้กับคนเยอะแยะเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กจะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีอาหารมาให้มากมายเลยค่ะ
ๆเอ
เป็นของข้วัญวันปีใหม่และวัน
ย
ใช
เด็กอย่างนั้นน่ะ
่
เอ
เหรอลูก
ใช่ค่ะ
้ยใจดีจังเลย
เหรอแล้วทำไมอ่ะถึงจะต้องมาแจกเด็กๆกะเหรี่ยงนะลูก
เพราะว่าโซนนี้จะเป็นโซนที่ค่อนข้างห่างไกลจากชุมชนค่ะเราก็เลยจะมาแจกให้เขาได้มีอาหารได้มีของหวานกินเยอะแยะที่ไม่ได้
อืม
อ๋อน้องๆเขาไม่ได้เจอกับขนมอร่อยอร่อย
เหมือนกับทุกวันที่กิน ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่เราว่าอยู่ในเมืองอยู่ในที่เจริญ
ใช
เดี๋ยวก็ไปร้านสะดวกซื้อเดี๋ยวก็ไปห้างสรรพสิน่ค้าแต่น้องเขาไม่มี
่ ใช ใช
โอ่้ยน่ารักมากเล
ค่ะวันนี้เราก็เลยทำมาแจกใช่
ยโห
นี่บ้านนี้เขาเป็นอะไรเนี่ยเขาชอบแจก
ใจดีมาก
เนอะเหมือนใครไงเขาเหมือนใคร
ทั้งบ้านเลยเหมือนคุณพ่อเหมือนคุณแม่
โอ้ยเหมือนคุณป้าเลย
เอ้ ยน่ารักน่ารักหลานน่ารัก ใจดีหน้าตาสวยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ด้านหลังลุงชินเนี่ยนะครับท่านผู้ชม นะพี่น้องชาวกะเหรี่ยง แต่ต้องเรียนให้ทราบนะครับเป็นคนไทยที่อยู่ที่จังหวัดราชบุรีวันนี้ร่วมมือร่วมใจกันครับเขาทำอะไรกันล่ะครับเนี่ยอ๋อ พอดีมีกลุ่ม เราต้องเรียกว่ากลุ่มพิเศษกลุ่มผู้ใจบุญนำของขวัญมามอบให้เนื่องในโอกาสวันปีใหม่เขาก็เลยช่วยกันนี่นะครับช่วยกันขน ยกเอาไปเพื่อจัดวางแล้วเดี๋ยวจะเตรียมไปแจกกันครับ
ปีใหม่ในแต่ละปีก็จะมี ญาติโยมศรัทธาสาธุชน บางคนก็อาจจะเป็นคหบดี นำอาหารไปเลี้ยงนำของขวัญไปแจก ซึ่งหลวงพ่อก็ทำเป็นประจำทุกปี และบางคน นอกจากจะ ไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวที่ไหนแล้ว ก็ต้องอยู่บ้าน เลี้ยงลูก เด็กบางคนอาจจะเกิดในวันนี้ วันปีใหม่ คุณพ่อคุณแม่เลยตั้งชื่อว่าปีใหม่ปีใหม่ก็มี หลวงพ่อเคยเคยเจอเด็กที่ ชื่อเล่นชื่อปีใหม่ พ่อแม่ก็บอกว่าลูกเกิดวันปีใหม่ แต่ถ้าย้อนกลับไปเกิดเมื่อวานนี้วันที่สามสิบเอ็ด สามสิบ หลวงพ่อก็ยังไม่เคยได้ยินพ่อแม่ตั้งชื่อปีเก่าเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะคำว่าปีใหม่นี่เหมือนเป็นคำที่เป็นมงคล เป็นความสุขเป็นความเจริญ จึงมีคนเอา คำว่าปีใหม่มาตั้งชื่อลูกของตัวเอง
แล้วลูกมีไหม
มีครับ
เหรอ
ครับ
ตีลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชาย
ผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่งครับ
โอ้
เหรอ
โหตี
แล้วลูกๆเนี่ยอยากถ้าสมมติว่าอยากขออะไรจากสวรรค์อยากขออะไรจากเทวดานางฟ้าได้อยากขออะไรให้ลูก
อืม
ก็ผมถ้าผมขอได้ขอทุกอย่างเลยครับ
ขอทุกอย่างเลย
ขอ ขอทุกอย่างอย่างแรกอะไรอย่างแรกอะไรตี
ครับ อย่างแรก
เออ
ขอให้ให้พอกินพอใช้
ให้พอกินพอใช
ครับไม่ต้องเดือดร้อนอะไรทั้งนั้น
้ ไม่ต้องเดือดร้อนโอ
ครับ
แล้วไม่อยากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเหรอ
้
ก็อยากถูกเวลาแต่ไม่เคยซื้อเลยครับ
โอ้โห ตีต้องซื้อตีต้องซื้อรู้ไหมจะได้ถูก
ครับ
จะได้
ครับ
เอ
ถูกรางวัลที่หนึ่งเอ
<laughs>
อ
อเออเออเออ
เออนี่นี่เพื่อนตีมาอีกด้วยเนี่ยเนี่ย
ครับ
เหรอเออ
อ๋อเพื่อนตีใช่ไหม
ครับผม
ครับ
อ๋อครับผมตีอายุเท่าไหร่แล้ววะ
อายุห้าสิบสามครับ
โอ้ห้าสิบสามแล้วเพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะ
ไอ สามสิบแปดครับ
อ๋อเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
แม่ยังมีชีวิตอยู่ไหม
มีอยู่ครับ
มีอยู่
อ่า
ครับผม
เออ
แม่อยู่ แต่พ่อไม่อยู่แล้วครับ
ปีใหม่อยากจะขออะไรหรืออวยพรอะไรให้แม่ดีอวยพรอะไรดี
อ่า เออ
ปีใหม่นี้อวยพรให้แม่ว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้อยู่กับลูกหลาน ยา
เออ
วๆนานๆครับผมครับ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 แค่นี้เลย
แล้วตอนเนี้ยคุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วล่ะครับ
แม่ตอนนี้หกสิบสามครับ
โอ้
ครับผม
หกสิบสามยังอยู่ด้วยกับเรานาน
ครับผมเนี่ยนี่แหละเขาก็มาเดินเล่นเดินอยู่แต่ลูกกับหลานเขาทั้งนั้นครับ
โอ้ แม่ก็มาเดินด้วยเอ้
ครับผมครับครับครับ
ยสนุกสนุก
อยากให้แม่แข็งแรงเอ้า
แข็งแรง
แล้วไม่อยากให้แม่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมั้งเหรอ
ก็อยากให้เขาทู่ให้มากๆผมก็อยากจะทู่แต่ว่าตรงนี้ก็โชคชะตาอีกอย่างหนึ่งบุวาสนาอีกอย่างหนึ่งแต่แน่ๆให้ให้แม่
ใช่ใช่ เออ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
แข็งแรงเอออยู่กับลูกกับหลานยาวๆ
อยู่กับลูกกับหลาน ยาวๆแค่นี้แหละครับครับ
อากาศ หนาวเย็นสบาย ทุกที่ แต่เมื่อก่อนปีใหม่นั้นก็มีเหมือนลมแรง พัดเข้ามา สร้างความเสียหายพอสมควร เพราะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยถ้าลมแรงเกินไปก็ หักโค่นได้ พังได้ แต่ไม่เป็นไรญาติโยมสิ่งสำคัญที่มีค่าที่สุดก็คือชีวิต เรารักษาชีวิตให้ผ่านพ้นมาได้อีกหนึ่งปี มาขึ้นปีใหม่ ก็แปลว่าเรายังโชคดีและมีบุญ เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ เราก็หวังได้นะว่าชีวิตเราจะได้ทำในสิ่งที่ เป็นบุญเป็นกุศล ทำความดีแล้วมันก็ยังมีปีต่อๆไปอีกญาติโยม ปีหกห้าผ่านไปก็เป็นหกหก หกหกหมดไปก็เป็นหกเจ็ด แต่ไม่ว่าจะเป็นปีไหนก็ตามหลักในการดำเนินชีวิตก็ยัง ต้องเหมือนเดิมญาติโยมเราต้องมีชีวิตอย่างมีสติอันแรกเลยนะ แต่เรื่องที่สอง ก็คือต้องมี วิริยะหรือความเพียร ความเพียรความพยายาม ความขยันหมั่นเพียรเนี่ยเป็นสิ่งที่ชีวิตต้องมีตลอด และตลอดชีวิตญาติโยม หลวงพ่อ จับหลักอันนี้ได้จึงทำงานทุกวัน ไม่เคยถูกความเกียจคร้านครอบงำอันนี้ญาติโยมศรัทธาสาธุชนก็คงเห็นตลอดมาเนี่ย
แล้วแล้ว อาร์ซี
หลาน
Group เนี่ยมันคืออะไรอะครับ
อาร์ ซี Group ต้องดูข้างหลังครับดูข้างหลังครับ
อ่านี่
คืออะไรคืออะไรคืออะไร
นี่ค่ะอาร์ซี Group นะคะ เราก็ขายนี่ อันนี้น้ำยาแอร์ค่ะ นี่ถังน้ำยาแอร์สารทำสารทำความเย็นนี่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เป็นคนขับรถ แล้วก็ปลากระป๋องระฆังทองค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยหยกสยามค่ะ
แล้ววันนี้
อ๋อ
เอามาแจกน้องๆเขาใช่ไหม
เพียบค่ะ มีทั้งมีทั้งก๋วยเตี๋ยว
เยี่ยมเลย
ทั้งผัดไทย ทั้งโดนัทค่ะสารพัดเลยวันนี้
โอ้โห เห็นไหม
เป็นความคิดของคุณพ่อหรือของคุณแม่หรือของหลวงพ่อลูก
เออของใครของใคร
ทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ อาร์ ซี ทุกคนค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
เหรอ
โอ้โห
เราเราเหมือนแบบเรามีความสุขเราก็มาแบ่งปันความสุขใช่ไหมครับ
มานี่
ใช่ค่ะ มีผู้ใหญ่ใจดีมากมายหลายท่านค่ะ วันนี้มาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
เหรอในนามของกลุ่ม อาร์ ซี Group
ค่ะ
นี่นี่ก็อีกคนนึงใช่ไหมพี่นุช
ใช่ค่ะลุงชินนี่อีกกลุ่มหนึ่ง
กลุ่มหนึ่ง อะไรนะรถช่องสยามใช่ไหม
ลอดช่องสยาม ไป
เออเขามาทำอะไรอ่ะ
ไปทุกที่ไปแจกลอดช่องลุงชินไม่ขายค่ะกิน
มาทำไม มาขายเหรอ พี่พี่เอา
แจกครับมาแจก
ฟรี
รถช่องมาขายหรือเปล่า
ครับ อ๋อไม่ได้มาขายครับมาแจกครับ
เอ
เหรอ
ครับ
นี่เนี่ยอยู่ดีๆอ่ะเอา
อเห็นไหม
ครับ
ขนมมาแจก
ครับ
เอาแล้วไม่กลัวขาดทุนเหรอครับ
อ๋อไม่ครับเพื่อเพื่อน้องๆครับ
เพื่อ
เพื่อน้องๆ
เพื่อ
น้อง
เป็นของขวัญวันปีใหม่และวันเด็ก
สังคมครับ ครับครับยินดีครับ ครับ
กลุ่มผู้ใหญ่ใจดีมากด้วยน้ำใจรวมตัวกันหลายกลุ่มมาร่วมกันมอบความสุขโดยการนำอาหารของกินอร่อยอร่อยมาแจกมาให้รับประทานกันอย่างจุใจเลยล่ะแม่ลุงชินได้ยินนะถึงกับประกาศเลยนะครับว่าอนุญาตให้ผู้ร่วมงานนะนำอาหารกลับไปรับประทานที่บ้านได้โอ้โหอ่านก็เยอะนะเนี่ยนะเยอะเลย เออ แม่ ดีจริงๆเออ น้ำเอ่ยน้ำใจใจดีใจดีอย่างนี้นะเขาเรียกว่าใจนางฟ้าใจเทวดาเลยล่ะ
เราลองนึกดู ว่าชีวิตของคนเรามันต่างกัน เราอาจจะมีบุญวาสนา พอมีสตังค์ได้ไปเที่ยวหาความสุข ไปรับอากาศหนาวๆเย็นๆแต่บางคนนั้นในใจทุกข์เหลือเกิน ข้าวสารจะกรอกหม้อก็ไม่มี เราก็ควรจะเห็นใจกันญาติโยม ก่อนจะไปไหนก็ให้ คิดถึงเรื่องการทำบุญก่อน หรือระหว่างทางก็ได้ญาติโยมแวะไหว้พระ ถ้าเราจะไปทางเหนือก็ แวะอยุธยานะ อ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทก็มีพระ ใหญ่ถ้าไปนครสวรรค์ก็ผ่านนครสวรรค์ก็มี วัดสำคัญ สุดท้ายนี้หลวงพ่อก็ ขอมาอวยพรให้ญาติโยมโดยเฉพาะท่านที่เดินทาง หลวงพ่อขอให้ทุกคนปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ ไปเที่ยวก็ขอให้มีความสุข เก็บเอา ความสุขเอาบุญกลับมา เพิ่มพลังให้กับชีวิตของเราหลังปีใหม่แล้วเนี่ยเราก็ต้องมาทำงาน มีสติ ประกอบความเพียรอยู่เสมอญาติโยม ชีวิตเราก็จะเจริญรุ่งเรือง แต่สุดท้ายก็ยังต้องฝากคำว่าให้มีเมตตา ก่อนไปไหนก็ทำบุญก่อน ทำตรงไหน ที่เป็นบุญก็ทำเถิดญาติโยม บุญนำสุขมาให้บุญนำพาเราไป สู่จุดหมายปลายทางสู่ความสำเร็จ ดังนั้นในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้หลวงพ่อขอกราบอาราธนา คุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดดลบันดาลประทานพร โดยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติแก่ญาติโยมศรัทธาสาธุชน โดยท่วนทั่วกัน ทุกคนทุกคน เทอญ ขอเจริญพร
หัวใจสีขาว ขาวบริสุทธิ์ใส หัวใจของเพื่อนไทย พร้อมให้และแบ่งปัน หัวใจสีขาว ขาวงามกว่านวลจันทร์ โลกสวยสว่างพลัน ด้วยความหวังกำลังใจ
โอ้โหพี่นุช วันปีใหม่เนี่ยนะ
เป็นไง โอ้โห สนุกจริงๆเลยลุงชิน
ใช่แล้วลุงชินก็เพิ่งรู้นะครับท่านผู้ชมว่าการเป็นผู้ให้เนี่ยนะครับตามที่หลวงพ่อท่านสอน
อืม มีความสุข มีความสุขมากๆลุงชิน
โอ้
อืม
ดีจริงๆเลยครับถึงเราจะต้องเอาของไปให้คนอื่นเขา
ใช่
โอ้แต่ทำไมเรามีความสุขก็ไม่รู้
ปิติเกิดไงลุงชิน เป็นผู้ให้แล้วมีความสุข
อ้า โอ้โห
อ
วันนี้นะครับก็เป็นวันปีใหม่
ืม
ที่สดชื่น
ใช่
เบิกบานใจ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห เรามีความสุขกันจริงๆเลย
มีความสุข
ก็อยากให้ทุกๆท่านนะครับมีความสุขเหมือนกับพวกเราด้วยนะครับ
มีความสุขด้วยใช่ใช่ค่ะ
วันนี้รายการต้องลาก่อนอีกแล้ว
เออ เสียดาย
เสียดายเวลา
เวลาหมดโอ
ติดตามชมราย้การนะครับได้ที่นี่รายการที่ชื่อรายการอะไรนะ
รายการสยามปันสุขค่ะ
พบกับผมลุงชินสุดหล่อ
และพี่ดุษสุดสวย
เหมือนเดิมครับวันนี้สวัสดีครับ
เดิมค่ะ ดีค่ะ
หัวใจของเพื่อนไทย พร้อมให้ และแบ่งปัน หัวใจสีขาว ขาวงามกว่านวลจันทร์ โลกสวยสว่างพลัน ด้วยความหวังกำลังใจ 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 ด้วยความหวังกำลังใจ